สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดิมครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซแข่งในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ ไปพูดถึงทั้งสองทีมกันครับ เริ่มที่ฝั่งของนิวคาสเซิลครับ โอ้โห เกมล่าสุดฟอร์มแรงมากๆ แล้วก็ที่เราชอบไปด้วยในเกมที่แล้วครับ ชนะเลสเตอร์ สองหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ความพร้อมเกมนี้ต้องเช็คอาการของไรอันเฟรเซอร์ครับ ซึ่งถ้าไม่สมบูรณ์จริงๆ ก็คงไม่เสี่ยงใช้งานแหละ ก่อนหน้านั้นก็ที่ไม่พร้อมอยู่แล้วอย่างเคลันทิปเปียคาร์ลวิลสันพวกนี้ก็เจ็บอยู่ก่อนและใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามครับผู้รักษาประตูอย่างมาตินดูบัฟกาเอมิลคลาฟฟาเบนแชร์แดนเบิร์นแมตต์ทาเกตพวกนี้พร้อมลงสนามหมด แล้วตัวจี๊ดอย่างบูโน่กิมาไลส์เนี่ยโอ้โห ฟอร์มดีครับ โชเลนตันด้วย มิเกลอเมลอนอีก แชงแม็กซิแมงด้วย คิดวูดอีก ก็ถือว่าเป็นทีมที่กำลังเล่นกันด้วยความเมามันเลยแหละสำหรับนิวคาสเซิลครับ ส่วนทางฝั่งของคริสตัลพาเลซครับ ก็เพิ่งตกรอบเพราะเชลซีมาในรอบรอง เอฟ เอ คัพครับ เกมลีกล่าสุดย้อนกลับไปนู่นก็แพ้เลสเตอร์มา สภาพทีมเนี่ยจะได้คอนเนอร์กาลาเกอร์กลับมาลงเล่นได้แหละ เพราะว่าพลาดลงเล่นเจอกับเชลซีเนาะ เพราะว่ายืมมาแหละนะครับ ทาเล็กมิเชล ไมเคิลโอลิเซ่พวกนี้หายเจ็บกลับมาแล้วด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่านะครับ คนอื่นๆก็ยังพร้อมหมดนะ มาร์เกฮีนะครับ ชิกูกุยาเต้ เจฟชลุปเนี่ย คอนเนอร์กาลาเกอร์ วิเฟตซาฮา ชองฟิลิปมาเตต้า จอร์แดนอายูพวกนี้พร้อมลงสนามทั้งหมดครับ วันนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกใช้ได้ครับ นิวคาสเซิลเนี่ยต้องชนะ แต่ถ้าเสมอก็เจ็บไม่หนัก เพราะฉะนั้นเองเจ้าบ้านดีกว่าครับ นิวคาสเซิลตอนนี้ตามได้เลย ถ้าชอบก็ชอบไปเลยแหละครับ นิวคาสเซิลไม่ค่อยทำให้ผิดหวังเท่าไหร่ครับ วันนี้ชอบนิวคาสเซิล ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ